การบำรุงรักษาระบบของแผงโซลาร์เซลล์ 1 เราต้องตรวจสอบนะคะว่าบนแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยก็คือมีฝุ่นเกาะหรือเปล่ามีคราบสกปรกไหมถ้ามีคราบสกปรกเนี่ยควรที่ทำไมคะต้องทำความสะอาดนะคะ เบื้องต้นเนี่ยการทำความสะอาดเนี่ยออกให้หมดเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะใช้น้ำยานะคะ ควรที่จะใช้น้ำสะอาดน้ำเปล่าเนี่ยนะคะล้างให้ดีแล้วก็ใช้ผ้านะคะ เช็ดถูเนี่ยไอ้ที่เป็นรอยสกปรกเป็นคราบอย่างเงี้ยค่ะ ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยให้มันสกปรกหรือว่ามีคราบอยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอาจจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไหม้นะคะ หรือเกิดความเสียหายได้ และ2เนี่ยต้องตรวจสอบนะคะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะคะ สังเกตดูว่ามีรอยแตกรอยร้าว หรือว่ามีเซลล์ด้านในเป็นสีอ่อนหรือสีจางลงหรือเปล่า หรือมีรอยรั่วนะคะ หรือว่ามีรอยด้านในนะคะว่ามีของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยคือต้องบอกนะคะว่าถ้ามีอาการนี้หรือว่ามีรอยแบบนี้เนี่ยควรที่จะซ่อมแซมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจะลดลงนะคะ แล้วก็จริงๆต้องพยายามหมั่นตรวจสอบระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เรื่องการเชื่อมต่อนะคะให้พร้อมนะคะในการใช้งานของระบบอย่างทุกครั้งอย่างเสมอนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการสาระดีๆแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ปรึกษา Dr. Green นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องโซลาร์เซลล์นะคะ